สวัสดีครับ FC วันนี้มาพบกับช่องกานต์ บ้านนา 95 พามากราบไหว้ขอโชคขอลาภกับศาลพระพรหมนะครับผม มาขอต่องวดนะครับ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ FC นะ เรามากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพรกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ FC มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ มาร่วมสร้างจอมปลวกไปด้วยกันนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ FC นะ ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้รวยรวยเฮงเฮงปังปังยกช่องนะครับ FC นะ ปู่เคยให้เข้ามาแล้ว 2 งวดนะครับ FC 52 25 16 61 ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ FC แล้วก็งวดล่าสุดไม่เข้านะครับ FC นะ แล้วก็เรามาขอต่องวด 1 กุมภาพันธ์ 2569 กันเลยครับ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมของไหว้กันนะครับ FC นะ สวัสดีครับ FC เดี๋ยววันนี้จะพามากราบไหว้ขอโชคขอลาภกับศาลพระพรหมนะครับ FC นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรับไปชมกันเลยครับ FC อธิษฐานผ่านช่องกานต์ บ้านนา 95 ไปพร้อมๆกันนะครับ FC นะ เดี๋ยวเรามาหยิบเสี่ยงทายเลขธูปไปด้วยกันนะครับ FC นะ เลขธูปได้มาแล้วนะครับ FC นะ เรามาจุดกันเลยครับ นะครับ FC ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้มีโชคมีลาภ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ นะครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยเงินทองนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ วันนี้กานต์ บ้านนา 95 มาหยิบเสี่ยงทายขอเลขธูปอย่างเดียวนะครับ กับองค์พระพรหมนะครับ เทวา ณ สถานที่แห่งนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลสุรนารี อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับผม อธิษฐานจิตผ่านช่องกานต์ บ้านนา 95 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวกานต์ บ้านนา 95 จุดเลขธูปเสี่ยงทายอย่างเดียวนะครับ FC นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้กานต์ บ้านนา 95 ถวายน้ำปานะ น้ำส้ม น้ำแดงนะครับผม แล้วก็ผลไม้นะครับผม ขอให้ลูกหลานกานต์ บ้านนา 95 และ FC ทุกท่าน รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ยกช่องกับเลขธูปมงคลที่กานต์ บ้านนาหยิบเสี่ยงทายกับศาลพระพรหมเทวา ณ สถานที่แห่งนี้ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ยกช่องกันทุกคนนะครับ FC นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากทางช่องนะครับ FC นะ นี่นะครับ เลขธูปนะครับ FC นะ มาลุ้นกันเลยครับ เป็นตุ๊กตานะครับ FC นะ ตุ๊กตาเจ้าที่เจ้าทางนะครับ อยู่บริเวณรอบๆ ศาลพระพรหมนะครับผม ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ให้มีโชค มีลาภ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ยกช่องนะครับ FC นะ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยเงินทองครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นสมปรารถนาทุกประการนะครับ FC นะ อธิษฐานจิตผ่านช่องของกานต์ บ้านนา 95 ได้เลยนะครับ FC นะ ขอต่องวดนะครับ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ยกช่องนะครับ FC นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ช่องกานต์ บ้านนา 95 เป็นเพียงสื่อกลาง เป็นสะพานบุญนำเสนอแนวทางนะครับ ขอเลขธูปเสี่ยงทายอย่างเดียวนะครับ FC นะ ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ยกช่องนะครับ FC นะ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ให้ FC ทุกท่านมีโชคมีลาภกับเลขธูปมงคลชุดนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ FC นะ เดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันเลยนะครับ สาธุ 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 ผลบุญอันใดที่ลูกหลานกานต์ บ้านนา 95 และ FC ทุกท่านเคยทำมา จงเกื้อหนุนบุญชะตานำพา ให้ลูกหลานพบความมั่งคั่ง ความร่ำรวย ความสำเร็จ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ยกช่อง ด้วยเถิด สาธุ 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 งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นี้ ด้วยเทอญ เดี๋ยวเราไปดูเลขธูปกันนะครับ FC นะ ไปดูเลขธูปกันนะครับ เลขธูปตัวแรกนะครับ เลขธูปตัวแรกนะครับ เป็นเลข 3 นะครับ FC นะ ตัวที่ 2 นะครับ มาลุ้นกันครับ FC สาธุ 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 เลขธูปตัวที่ 2 น่าจะเป็นเลข 0 นะครับ FC นะ เป็นแค่แนวทางนะครับ FC นะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ กานต์ บ้านนา 95 เป็นเพียงสะพานบุญ เป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางนะครับ นำเสนอแนวทางเลขธูปเสี่ยงทายนะครับ จากศาลพระพรหมเทวาแห่งนี้นะครับผม ตัวเลขธูปตัวที่ 2 เป็นเลข 0 นะครับ FC นะ 30 นะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นตัวที่ 3 กันนะครับ FC ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากทางช่องนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ FC นะ วันนี้กานต์ บ้านนา 95 จุดขอเลขธูปเสี่ยงทายอย่างเดียวนะครับ FC ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ยกช่องนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ FC นะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นี้นะครับผม ไม่ชี้แนะให้เล่นการพนันและสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ FC สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับผม ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ ขอให้มีโชครับทรัพย์ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยเงินทอง มีเงินมีทอง ปลดหนี้ปลดสินนะครับ FC ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ ตัวเลขธูปมงคลนะครับ ตัวแรกเป็นเลข 3 ตัวที่ 2 เป็นเลข 0 นะครับ FC นะ มาลุ้นกันยาวๆ เลยครับ ตัวที่ 3 จะเป็นเลขตัวไหนนะครับ FC อันนี้ปู่ให้แล้วนะครับ FC นะ ตัวแรกเป็นเลข 3 ตัวที่ 2 เป็นเลข 0 นะครับ มาลุ้นเลขธูปตัวที่ 3 กันนะครับ FC ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ มีเงินปลดหนี้ปลดสิน รับทรัพย์ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 กันทุกคนนะครับ FC สาธุ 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 เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ FC นะ กานต์ บ้านนา 95 เป็นเพียงสื่อกลาง เป็นสะพานบุญนำเสนอแนวทางนะครับ หยิบจับเสี่ยงทายเลขธูปกับองค์พระพรหมเทวานี้นะครับผม ตั้งอยู่ที่ตำบลสุรนารีนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เลขธูปตัวที่ 3 นะครับ FC นะ 307 นะครับ 307 ตัดเล่นนะครับ ตัดเล่นก็ 30 37 03 07 นะครับ 7 กับ 1 อาจจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ FC กานต์ บ้านนาขออนุญาตกันให้นะครับ 301 นะครับ FC 301 นะครับ หรือ 3001 นะครับ ตัดเล่นแบบนี้นะครับ FC หรือ 31 นะครับ FC 1 กับ 7 อาจจะเป็นพี่น้องกันนะครับ FC เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สาธุ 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 ขอให้เลขธูปมงคลชุดนี้ไปออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 แตกตรงๆ ปังๆ ยกช่องด้วยเถิด สาธุ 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 เดี๋ยวเรามากราบลาปู่ไปด้วยกันนะครับ FC นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์ บ้านนา 95 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากทางช่องนะครับ FC เดี๋ยวเรามากราบลาปู่ไปด้วยกันนะครับ FC นะ ใครผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ ขอให้รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ยกช่องนะครับ FC เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 นะครับ FC เดี๋ยวเราไปกราบลาปู่ด้วยกันเลยครับ เดี๋ยวเรามากราบลาปู่ไปด้วยกันนะครับ FC นะ สุดท้ายนี้นะครับ FC ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ ขอให้มีโชค มีลาภ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน ร่ำรวยเงินทองนะครับ หมดเคราะห์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย เดินทางใกล้ไกลก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ให้ถึงที่หมายโดยสะดวกนะครับผม แล้วก็เลขธูปมงคลชุดนี้นะครับ 307 หรือ 301 ขอให้เป็นเลขมงคลเลขนำโชคนะครับ ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 กันทุกคนนะครับ FC กานต์ บ้านนา 95 ขอให้ FC ทุกท่านรวยรวย เฮงเฮง ปังปัง ยกช่องนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ